เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา บทสรุปคังคาเปยยาล อัปปมาทวรรคและพลกรณียวรรคซึ่งเป็นวรรคที่เก้าถึงวรรคที่สิบเอ็ด แห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคะสังยุต ในย่อหน้าที่ หกร้อยหกสิบแปด ถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง หลังจากที่เราได้เรียนรู้การประยุกต์ใช้โพชฌงค์กับกรรมฐานต่างๆไปแล้ว ในส่วนนี้พระพุทธองค์ทรงใช้อุปมาอุปไมยจากธรรมชาติ เพื่อแสดงให้เห็นพลานุภาพของโพชฌงค์เจ็ด ในการนำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทาง เรื่องราวเริ่มต้นที่คังคาเปยยาล หรือหมวดว่าด้วยแม่น้ำคงคา พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเปรียบเทียบจิตใจ ของผู้เจริญโพชฌงค์ว่าเหมือนสายน้ำที่ไหลไปสู่มหาสมุทรดังนี้ เสยถาปิภิกขเว คังคานที ปาจีนนินนา ปาจีนโปนา ปาจีนปัปพารา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา ไหลไปสู่ทิศปราจีน ลังไปสู่ทิศปราจีน บาไปสู่ทิศปราจีน ฉันใด เอวะเมวะโขภิกขเว ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เจริญ โพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด นิพพานนินโนโหติ นิพพานโปโน นิพพานปัปพาโร ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพาน น้อมไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน นอกจากแม่น้ำคงคาแล้ว ทรงเปรียบเทียบกับแม่น้ำสายหลักอื่นๆอีกห้าสายคือ ยมุนา อจิระวดี สารภู และมหี รวมถึงเปรียบเทียบกับมหาสมุทรในฐานะที่เป็นจุดหมายปลายทาง ต่อมาในอัปปมาทวรรคหรือหมวดว่าด้วยความไม่ประมาท ทรงเปรียบเทียบโพชฌงค์กับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เช่นรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์ทั้งปวง ยอดเรือนที่เป็นที่รวมของกลอนทั้งปวง รากไม้ที่ดูดซับโอชารส กลิ่นจันทร์ที่หอมกว่ากลิ่นไม้ทั้งปวง พระเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าราชาทั้งปวง ดวงจันทร์ที่สว่างกว่าหมู่ดาว และดวงอาทิตย์ที่ขจัดความมืด ทั้งหมดนี้เพื่อสื่อว่าการเจริญโพชฌงค์เป็นยอดแห่งกุศลธรรม เป็นความยิ่งใหญ่ และเป็นความสว่างไสวของชีวิต และสุดท้ายในพลกรณียวรรคหรือหมวดว่าด้วยการงานที่ต้องใช้กำลัง ทรงเปรียบเทียบว่า บุรุษผู้มีกำลังจะทำงานหนักได้ต้องอาศัยแผ่นดินเป็นที่มั่นฉันใด ภิกษุจะเจริญโพชฌงค์ได้ ก็ต้องอาศัยศีลเป็นแผ่นดินรองรับฉันนั้น ทรงเปรียบเทียบกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการดินและน้ำ นาคที่อาศัยขุนเขา ต้นไม้ที่น้อมไปทางทิศตะวันออก ตุ่มน้ำที่คว่ำปากย่อมคายน้ำออก สมุทรที่เป็นที่รองรับน้ำจากแม่น้ำทุกสาย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากตอนนี้ คือ หนึ่ง ธรรมชาติแห่งธรรม พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าการบรรลุธรรมเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ เหมือนน้ำที่ต้องไหลลงที่ต่ำ หรือไหลไปสู่ทะเล เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัย คือโพชฌงค์ให้สมบูรณ์แล้ว จิตใจก็จะไหลไปสู่นิพพานเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครต้านทานได้ สอง ความมั่นคงของรากฐาน อุปมาเรื่องแผ่นดินย้ำเตือนเราเสมอว่า ศีลคือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีศีลก็เหมือนคนทำงานกลางอากาศ ย่อมทำไม่สำเร็จ และอุปมาเรื่องต้นไม้ที่น้อมไปทางทิศตะวันออก สอนให้เราตั้งเป้าหมาย และฝึกจิตให้น้อมไปทางกุศลเสมอ เพื่อวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาล้ม หรือตาย ก็จะล้มไปสู่สุคติแน่นอน สาม ความเป็นหนึ่งเดียว แม่น้ำทุกสายไหลลงสู่มหาสมุทร กุศลธรรมทุกประการ ไหลลงสู่โพชฌงค์และนิพพาน ไม่ว่าเราจะเริ่มจากจุดไหน ปฏิบัติสายไหน ขอเพียงให้ถูกต้องตามหลักอริยมรรคและโพชฌงค์ ปลายทางคือความหลุดพ้นเหมือนกันหมด ในตอนต่อไป ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของสังยุตนี้ เราจะมาดูบทสรุปของการนำโพชฌงค์ไปใช้แก้ปัญหาชีวิตจริง ทั้งการแสวงหา การข้ามห้วงน้ำ และการทำลายกิเลส โปรดติดตามในตอนหน้า ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร